แม้กระบวนการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับหลังสนช.ไม่ประสงค์ให้ตัวแทนของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรชี้แจงแทนแต่กระบวนการถอดถอนที่สนช.ได้ดำเนินการมาเรียกได้ว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายพร้อมยังเปิดโอกาสให้ชี้แจงอีกครั้งในช่วงการแถลงปิดคดีติดตามได้จากรายงานครับ
ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับกระบวนการพิจารณาถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้ส่งเรื่องให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ดำเนินการไต่สวนทั้งกรณีการถอดถอนนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์และนายนิคมไวยรัชพานิชในข้อหาปฏิบัติหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญกับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับที่มาของสวและกรณีถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจากการปล่อยปละละเลยส่อให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
สภาที่ประชาชน เลือกเข้ามา ไม่ใช่สมาชิกสภาที่มาจาก คณะเหตุความจำเป็นอย่างไร ที่เป็นเหตุขัดข้อง ให้ซึ่งมีหน้าที่กำกับดูแลการบริหารราชการ
โดยสนช.ได้เปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายได้ชี้แจงข้อเท็จจริงในสิ่งที่สมาชิกสนช.ยังสงสัยหลังจากรับฟังคำแถลงเปิดคดีจากทั้งผู้กล่าวหาและผู้ถูกกล่าวหาแม้กระบวนการซักถามครั้งนี้นางสาวยิ่งลักษณ์จะส่งอดีตรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องในโครงการรับจำนำข้าวมาร่วมแต่สนช.ยังเปิดโอกาสให้กระบวนการซักถามเดินหน้าต่อไปแม้จะไม่อนุญาตให้ผู้แทนได้ตอบคำถามแต่สมาชิกสนช.หลายคนเชื่อว่ายังมีประโยชน์ที่นางสาวยิ่งลักษณ์จะชี้แจงคำถามทั้งหมดในวันแถลงปิดคดี สอดคล้องกับนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสนช.ยืนยันว่าได้ทำหน้าที่อย่างถูกต้องตามกฎหมายและเป็นไปตามข้อบังคับซึ่งกรณีสนช.ผู้ยื่นญัตติข้อซักถามไม่ประสงค์ให้ผู้แทนชี้แจงแทนนางสาวยิ่งลักษณ์ถือเป็นสิทธิ์แต่เพื่อความเป็นธรรมกรรมาธิการซักถามจึงเปิดเผยคำถามที่ต้องการถามนางสาวยิ่งลักษณ์ในวันนี้ซึ่งอาจเป็นข้อมูลประกอบการแถลงปิดคดีในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมได้
การดำเนินกระบวนการในวันนี้นะครับ ก็เป็นไปตามข้อบังคับเมื่อสมาชิกไม่ประสงค์จะถามก็ไม่ถาม แต่ว่าคณะกรรมาธิการก็ได้โอนอ่อนผ่อนตามเพื่อให้บรรยากาศสร้างความเป็นธรรมขึ้นคือให้เปิดเผยคำถามให้หมดนะครับ เพื่อที่ทางฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาจะได้ทราบนะครับและ สามารถที่จะ อธิบายสิ่งเหล่านั้นได้ในต่อมาเช่นในตอน แถลงการปิดคดีในวันพฤหัส
ในที่ประชุมนี้
โดยกระบวนการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทั้งสามคดี สนช.จะเปิดโอกาสให้คู่ความทั้งสองฝ่ายได้แถลงปิดคดีกับสมาชิกสนช.อีกครั้งโดยนายนิคมและนายสมศักดิ์ สนช.มีมติให้กำหนดวันแถลงปิดคดีในวันที่ ยี่สิบเอ็ดมกราคมและกำหนดให้นางสาวยิ่งลักษณ์แถลงปิดคดีในวันที่
สภาที่ประชาชน เลือกเข้ามา
ยี่สิบสองมกราคมก่อนที่จะนัดประชุมลงมติทั้งสามคดีในช่วงเช้าและบ่ายของวันที่ยี่สิบสามมกราคม
ไม่ใช่สมาชิกสภาที่มาจาก คณะ ได้แจ้งความประสงค์ต่อคณะกรรมาธิการว่า มีความประสงค์ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้ถูกกล่าวหา
จากขั้นตอนกระบวนการถอดถอนทั้งหมดจะเห็นได้ว่าสนช. ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายกับการเปิดโอกาสให้ชี้แจงข้อเท็จจริงจนถึงขั้นตอนสุดท้ายก่อนให้เอกสิทธิ์สนช.
เป็นผู้ตอบคำถามเท่านั้น ไม่ประสงค์ให้ผู้อื่นตอบคำถามแทน
ตัดสินใจว่าจะถอดถอนบุคคลดังกล่าวหรือไม่ซึ่งกระบวนการถอดถอนจะต้องใช้เสียงสามในห้าของจำนวนสมาชิกสนช.
ที่ยื่นเข้ามาเจ้าของญัตติเขาระบุมาชัดเจนว่าเขาจะถามใคร ชัดเจนของ ประกันราคาข้าว
ทั้งหมดนั่นหมายความว่าสนช.จะต้องมีคะแนนเสียงจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบสอง
แต่ว่าเป็นการข้าวเปลือกของรัฐบาล
เสียงจึงจะสามารถถอดถอนได้ซึ่งคล้ายกับขั้นตอนกระบวนการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในช่วงที่สถานการณ์บ้านเมืองปกติ
นางสาวยิ่งลักษณ์ ครบทุกประเด็นแล้วก็ตามเนี่ยนะครับ การให้พวกเราที่มาในวันนี้ราคาสูง ถึงหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ทีมข่าวการเมือง ห้องข่าว NBT